ถ้าเราได้เป็นใครบางคน ถ้าเราได้เป็น ถ้าเราได้เป็นคู่ข้ามเป็นคนแรกเลย มาคน
หาแบบ
ตายคนแรกเลยทำให้กูแพ้ เตรียมตาย เตรียมตัวตายได้
ไหนน้ำนมหรือเปล่า
แล้วกูได้เป็นมึงเตรียมตัวตายกัน ทุกคนก็สูง
เดี๋ยวได้
ได้เวลา ได้เวลาเที่ยว มันคืออะไรเหรอ น้ำเงิน ปามิน ไม่มีใคร
เจองูเต่าคู่ตลอดเวลา ครั้งที่แล้วเมื่อวานก็เจอวันนี้ก็เจอ เอ็ม วี พี ตลอด
และคุณเชียร์แคนเดียว
เฮ้ยอย่าย่องนะอย่ากดนะ